สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่แม่มิวผ้ากระสอบฟรีซักอบรีดลูกค้าขาวันนี้เราจะมาเปิดงานป้ายเด็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นสเวตเตอร์เด็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นงาน เนเสื้อล้วนลูกค้าขางานป้ายมงกุฎนะจ๊ะ C W เออ C T W J ลูกค้าขา ใครอยากได้กระสอบแบบนี้ลูกค้าทักแชทสอบถามได้เลยนะคะ ยกกระสอบไปเปิดเองเรามีราคาจัดส่งให้นะคะ มาจ้ะเราจะเปิดให้ชมนะคะ สาธุผู้ทางปังทำมังปังสักทางปังเพียงมาเร็วๆๆมา รอรอกันไปเลยนะคะ ป้ายมงแล้วลูกค้า อืม อืม จำนวนชิ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยตัวได้ลูกค้าขา โอ้ย Uniqlo ปังมาเลยนะจ๊ะเพื่อน อันนี้เรียกว่าปังเลย Uniqlo อย่างนี้ขายดีมากราคาดีมากลูกค้าขาใครจะดูตัวอย่างนะ ดูนะสเวตเตอร์นะคะ Uniqlo นี้แบบปังเลยนะเนี่ย โอ้ยดูดิ hood ดีด้วยนี่ใครอยากได้ hood นะจ๊ะ แยกสีเข้มสีอ่อนเนาะ ลูกชายลูกชายจะมีทั้งสวมหัวซิปหน้าแล้วก็โอ้โหอันนี้หล่อมาก พูม่าพูม่ากลางให้หนูก็ได้แค่พูม่าแบบหล่อๆเลยลูกค้า อืมรอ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 ม อืมซิปหน้านะคะ มีฮูด ลูกสาวก็สวยนะจ๊ะ ใช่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  เอ้ยคลุมบ่านี่น่ารักจัง สีแดงกองไว้เลยนะกันนะจ๊ะ อันนี้เป็นเสื้อล้วนจ้า เสื้อล้วนลูกค้าขา มีทุกแบบทุกสไตล์เลยค่ะอันนี้ใส่หวานใส่หวานละมุนละมุนนะคะ หนุ่มหล่อลูกสาวลูกชาย อืม งานสวยๆเลยลูกค้าขา ใครอยากได้ยกกระสอบลูกค้าทักแชทได้เลยนะจ๊ะสเวตเตอร์ค่ะ ลูกชายหล่อจ้ะ อืม ลูกสาวลูกสาว อืมเจ็ดหกค่ะ รถหล่อ อืม ลูกสาวจ้ะ ลายรถหล่อๆเลยลูกค้า ชายหล่อมาก ใครอยากได้สเวตเตอร์นะจ๊ะ ทักแชทสอบถามได้เลย โอ้โห แชมเปี้ยนหล่อมาก แชมเปี้ยน แชมเปี้ยน อืม เอ้ย มีลอมด้วยน่ะ น่ารักน่ะ สวยเลย hood สวยๆเลย ลูกชาย hood หล่อเนาะ มีเมาก็มานะจ๊ะ ลูกสาวมินนี่นะจ๊ะ ป้ายดิสนีย์ลูกค้า ดิสนีย์ ดิสนีย์ สนุปปี้ไหมสนุปปี้นะจ๊ะ สนุปปี้ลูกชายหล่อเลย อืม ไดโนเสาร์ก็มา ลายกวางก็เท่ อืม อันนี้ทรงใหญ่ทรงใหญ่ มีตั้งแต่ไซส์เอ่อแรกจนถึงไซส์ ร้อยห้าสิบเลย hood สวยมากลูกค้า อืม ใครอยากได้ทักแชทได้เลยจ้า อืม นี่มี hood ด้วยนะ ดูลูกสาวดิ hood สวยมาก ซักอบแห้งฆ่าเชื้อลูกค้าเนี่ยเก็บรายละเอียดนิดหน่อยดู hood เนาะ hood อะสวยเลย สวมหัวก็ใส่ดีนะ ใส่นอนใส่เที่ยวแชมเปี้ยน โอ้ยตัวนี้น่ารัก เดทลูกสาว เดทเดทเดทโอ้ยเปื้อนฝุ่น อืม เนี่ยมี hood เยอะเลยเนาะเนี่ย hood เต็มเลย สวัสดีเพื่อนชลาลัย อ่า ไดแม็กให้เปิดเลยไหม เพื่อนจองอะไรวะ ไดแม็กไทยจิ๋วใช่ไหม ใช่จ้า ใช่ไหมเพื่อน อืม ไซส์กลางๆดีลูกค้า ลูกสาว ลูกสาว อืม ถ้าใครไม่ชอบแบบว่าทรงไม่ใหญ่มากอะไรเงี้ย ลูกชาย อืม หล่อเลย ลูกสาวก็สวย baby doll hood หล่อๆ เท่ๆ ลูกค้า นี่ hood นะจ๊ะ hood เนี่ย โอ้ยมินนี่สามดี ได้เลยให้เปิดเมื่อไหร่บอกนะ เดี๋ยวเปิดรีเปิดจองไปเรื่อยๆก่อน ลูกสาว ลูกสาว เนี่ย น่ารักเลย hood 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 เอามิกกี้เฮาเพื่อน มิกกี้ มิกกี้ ลูกสาวแบบน่ารัก แชมเปี้ยนอีกแล้วจ้า อืม ลูกชายหล่อๆ แชมเปี้ยน แชมเปี้ยน ลูกชาย โอ้ยแชมเปี้ยนมาดีมาก แชมเปี้ยนทั้งนั้นเลย มีโคก หมีหมีหมี รำรำรำหนุ่มหล่อลูกชาย ร้านจะซักอบแห้งฆ่าเชื้อให้ด้วยระบบถังหน้านะจ๊ะลูกค้าขา อืม อืมไดโนเสาร์หล่อมาก เราจะซักอบแห้งดูดฝุ่นให้นะคะ ด้วยระบบถังหน้า โอ้ย baby doll มิกกี้เมาส์ doll มิกกี้จ้ะ ไปรีแพ็คเดี๋ยวออกเลยเนาะ จะได้ซักให้นะจ๊ะลูกค้าขา ลูกชาย ลูกชายหล่อๆเลยจ้า ใครอยากได้แจ้งเลย ได้เลยจ้า แจ้งมาแล้วกันนะ ให้เปิดวันไหนนะ มีผู้จ้ะดิสนีย์นะจ๊ะลูกค้าขา โอ้ย hood อย่างสวยเลยเนาะ hood ดีมากเลยตัวเองเลยเจนนี่ hood ดีด้วยนะ ใครอยากได้ยกกระสอบทักแชทเลยนะจ๊ะ มีพร้อมส่งค่ะ สเวตเตอร์ลูกค้าขา มี hood มี hood จ้ะ อืม ลูกสาว ลูกสาว เดี๋ยวอันนี้ต้องนับตัวได้ไหม จำไม่ได้ แล้วปีที่แล้วเปิดก็จำไม่ได้ แล้วปีนี้เปิดก็นับใหม่ นับตลอด อืม มีฮูด มีฮูด ฮูดดีด้วยนะ โอ้ย อันนี้น่ารักเชียวแต่งระบาย มีหม้อคอบัว ริคูมาลูกสาว คูโมะคูมา อุ้ยป้ายห้อยจากช็อป
โทษครับ
จ้าวางเลยจ้า ป้ายจากสอบจ้า ดูสิคะลูกค้า ป้ายจากสอบนะจ๊ะ น่ารักกรุบกริบจ้ะ อืม เก็บรายละเอียดบ้างบางตัวลูกชายหล่อนะจ๊ะ หมีหมีหมี ลูกสาวน่ารักเชียว บัตเตอร์เฟรนช์ฟรายลูกชายจ้า ซิปหน้านะจ๊ะ มีฮูด มีฮูดอีกแล้วจ้า โอ้ย คอปีน คอเต่า คอจะบา เฮลโลคิตตี้จ้า ปักดอกปักใจจ้า <coughs> หนุ่มหล่อลูกชาย ฮูดแบบน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยลูกค้า ใช่ใช่ใช่มีรอมด้วยเห็นไหม โอ้ยลูกชายหล่อมากเลย อืม ลูกสาว ชาย หญิงหญิงหญิง ชายหล่อๆเลย โอ้ยลูกสาวงานปักน่ารักเจียง น้องหมี น้องหมี อืม ฮูดจ้า ลูกสาว ลูกสาว อันนี้จะเอา ที่จริงมันเน้นเป็นเสื้อล้วนนะลูกค้ากางเกงอาจจะติดมานิดหน่อย แต่คือหลักๆคืออันนี้มันเป็นเสื้อล้วนงานเสื้อล้วน มีกางเกงด้วยนะ ปกติแบบเสื้อล้วน ยูโค่เนี้ยขายดีมากเลยแล้วลูกค้า ดูดิ หนุ่มหล่อลูกชายก็หล่อนี่ โอ้ยดูดิ สามดีน่ารักอ่ะ สามดี สามดีน่ารักกรุบกริบ โอ้ยฟิล่าแม่ ฟิล่าหล่อเลย ฟิล่า โอ้ยงานสวยมาก ใครอยากได้ยกกระสอบนะจ๊ะ หรืออยากแยกชายทั้งสอบหญิงทั้งสอบแจ้งมาได้เลย ลูกสาว ลูกสาว <coughs> กระเป๋าแบบน่ารักเลยลูกค้าค่ะ อืม คัพเค้ก คัพเค้ก อืม อันนี้แบบสวยมาก ใครจะก่อ ใครจะผ่อนนะลูกค้า เดี๋ยวจะส่งให้ไปผ่อนกับอีกบ้านหนึ่งนะจ๊ะ มีเปิดให้ผ่อนนะ ใครอยากจะผ่อนนะคะ ผ่อนแบบส่งของก่อนกับ อืม แกร็บสวยมากแม่ โคตรปังเลย แบรนด์เยอะดี แกร็บพูม่า ไอแชมเปี้ยนมาดีเลยอ่ะ อืม มิกกี้เมาส์ มิกกี้เมาส์ อืม hood ดีมากเลยเนี่ย สวยมาก hood อะ จำนวนชิ้นอันนี้จะเยอะนะจำนวนชิ้นน่ะ เพราะว่าตัวนี้แบบไซส์แบบ กลางๆเยอะ เริ่มแต่ไซส์จิ๋วอู้ดูดิ แชมเปี้ยนมาดีมากเลยอะแก สวยมาก งานปังโอ้มิกกี้เฮาส์ โอ้โห ดูแก๊ปดิ แก๊ปลูกสาว หมีชาย ลูกชาย ลูกชายจ้ะ โอ้ยดี ลูกสาวหูสวยๆเลยแม่เอ้ย น่ารักกรุบกริบกรุบกริบ โอ้ยใส่วายนี่งานใส่วายเขาใส่ตลอดเลยนะ อันเนี้ยเขาใส่แบบดูหนงดูหนังกัน ดูแชมเปี้ยนอีกแล้วอะปังมาก Under Armour ยูโคยูโคจ้า อันนี้ยังหล่ออันนี้ยังหล่อลูกชายแจปเปอร์ หมีใหญ่ไหมยี่ ใครอยากได้ยกกระสอบทักแชทได้เลยจ้า ใครอยากได้ยกสอบทักแชทได้เลย ลูกสาว ลูกสาวหนุ่มหล่อลูกชายจ้า เนี่ยหล่อๆทั้งนั้นเลยสเวตเตอร์นะคะ ขายง่ายทำกำไรดีลูกค้าต้นทุนถูกด้วย ขายตัวสามตัวร้อยสามตัวร้อยขั้นต่ำไปเลยนะคะ งานสวยๆแล้วคัดขายตัวละ